สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดทุกวันอังคาร เราจะสรุปนะครับทุกช็อตเด็ดของฟุตบอลดิวิชั่นอันดับสูงสุดของเมืองไทยก็คือโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะสุดสัปดาห์ที่เพิ่งจะผ่านไปนั้นเป็นการเจอกันของโอ้โหบิ๊กแมตช์สุดๆ คุณผู้ชมครับ เมืองทองยูไนเต็ดรองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับทีมอันดับที่สามฉลามชลบุรี เอฟ ซี เฮเฮหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูครับ เราจะจัดไป เกมนี้เมืองทองถ้าชนะจะขึ้นเป็นที่หนึ่งนะครับชลบุรีแม้มาเยือนแฟนมาเตรึมฮะเปิดฉากมาเมืองทองชุดแดงเปิดจากซ้ายทิติพันธ์พ่วงจันแปนเน้นๆไปชนเสาสกอร์ยังคงศูนย์ศูนย์นะครับทางด้านของชลบุรีพยายามที่จะลากกระชากเปิดเข้ามาอาทิตย์ดาวสว่างเคลียร์ทิ้งไปได้นาทีที่สามสิบเจ็ดครับมาริโอชิงกับทางด้านของมุ้ยธีรศิลป์แดงดามาริโอยูรอฟสกี้ล็อกแปโก เมืองทองขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับและเดี๋ยวดูท่าดีใจฮะวิ่งอย่างไกลโดดถีบชี้แฟนๆชี้มาที่โลโก้สโมสรนะครับแล้วก็หลายคนคงจะอยากรู้ว่าเขาพูดอะไรหลังจากยิงลูกแรกเดี๋ยวแชมป์จัดไปคุยกับเขาฮะ Mario you know I'm gonna ask you about your goal celebration. What exactly did you say right after you scored that fantastic goal? และมาริโอตอบมาเป็นภาษามาซิโดเนียนฮะ
I say, tako je bre, daj mi, zalomim ga i stidam ga.
คุณผู้ชมครับแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ประมาณว่า Football is so easy when you are smart and clever. One two touch and finish. ประมาณว่าบอลมันง่ายโอ้ถ้าคุณฉลาดจับแต่งล็อกหลบยิงตูมนี่ฮะเฮกันท่าประจำหันหลังนะครับและก็หมดเวลา ยี่สิบ นาทีครับเมืองทองมาได้ลูกนี้ฮะทางด้านธีรศิลป์โดนสกัดได้ลูกที่จุดโทษแต่มาริโอฮะพยายามจะเหนือชั้นนะครับแปะกลางโกแต่โกรู้ทัน <laughs> สินทวีชัยนี่สะใจแบบสุดๆเลยนะฮะทางด้านของชลบุรีกับโอกาสสุดท้ายแอนเดอร์สันดอสซานโตสโขกแต่ว่ากวินสบายสบายฮะหมดเวลาครับเมืองทองชนะชลบุรี หนึ่งศูนย์ นะครับขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้วนะฮะส่วนชลบุรีอยู่ที่สามตามหลังเมืองทองอยู่สี่แต้มพรุ่งนี้เด็ดสุดฮะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วเจอกันครับ